สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ กับข้าวหมดตู้เย็น หมดเกลี้ยงเลย วันนี้ก็เลยไปซื้อกับข้าว เคียก็เลยมารีวิวกับข้าว ตลาดปราณบุรีให้เพื่อนๆดูชมนะคะ จะไปซื้อหมูแต่ร้านหมูปิด ร้านป้าเล็กเขาปิด ก็เลยซื้อไก่มา เป็นโครงไก่อกไก่ แล้วก็ สะโพกไก่ เลือดไก่มา จะเอามาแกงกินกับขนมจีน ซื้อขนมจีนมาด้วยค่ะ นี่ค่ะ ขนมจีน1 โล แล้วก็ซื้อดอกไม้2 กรัมพวงมาลัย1 พวง จะมาไหว้พระ ค่ะตะไคร้ใบมะกรูด10 บาท ต้นหอมผักชี ต้นกุ้ยช่ายกำละ10 บาท พริกแดงจินดา20ถั่วงอก5 บาท ปลาเส้น หมูยอ วุ้นเส้น มะม่วงมันเดือน9ค่ะ ชื่อมันเดือน9แต่เป็นมะม่วงเปรี้ยวนะคะ แล้วก็หอมแขกหรือหอมอินเดีย กระเทียม พริกไทย พริกแห้ง เห็ดหอม ผงชูรส ข้าวเหนียวใหม่ น้ำมันพืช หมดเลยค่ะ น้ำมันหมูก็หมดตู้เย็น น้ำมันพืชก็หมด ผงชูรสก็หมดขวด เห็ดหอมก็หมด กระเทียมหอมหมดทุกอย่างเลย นี่ค่ะ ในรอบครึ่งเดือน ซื้อทีนึงจ่ายทีนึง นี่ค่ะ ผักสดๆ ไก่สดๆ เคียก็มารีวิวให้เพื่อนๆชมกัน